สวัสดีครับ วันนี้ก็มีดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ มาให้ชมกันนะครับ ต้นลิ้นมังกรดาบเงินนี่นะครับ ที่บ้านผมนี่ออกดอกทุกปีนะครับ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะครับ ช่อดอกก็จะเป็นช่อๆอย่างนี้นะครับ ดอกสีออกขาวครีมนะครับ ถ้าดอกตุมๆก็จะเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับนี่ฮะดอกตุมๆส่วนนี้ดอกบานแล้วมีทั้งเกสรตัวผู้เกสรตัวเมีย ก็เป็นดอกสมบูรณ์เพศนะครับ แต่ไม่เคยเห็นว่ามันจะมีลักษณะว่ามันจะติดฝักหรือติดอะไรสักทีนะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นลิ้นมังกรดาบเงินพ่อใบนะมีลักษณะคล้ายๆกับดาบนะฮะ แล้วก็ออกเป็นสีเงินนะครับนี่ฮะ นี่ก็เลยคงเป็นชื่อที่มาของ ชื่อนะครับ ขอบใบก็จะมี สีสวยนะฮะนี่ฮะ ลิ้นมังกรนี่ได้ชื่อว่าเป็นไม้ที่ฟอกอากาศนะครับ เพราะปกติแล้ว พืชส่วนใหญ่กลางคืนก็ จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ แล้วก็ดึงออกซิเจนเข้าไป ส่วนลิ้นมังกรนี้ ก็จะตรงกันข้ามนะครับ ปล่อย ก๊าซ ออกซิเจนออกมาแล้วก็เอาคาร์บอนไดออกไซด์ เอาไปใช้นะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่เรียกว่าสามารถจะปลูกในห้องนอนได้นะครับนะฮะ พืชชนิดนี้ปลูกง่ายนะครับ หักใบไปปลูกหรือเอาหน่อไปปลูกก็ได้นะครับ